เรื่องย่อ Fourever You Project Part สอง Beside the Sky อี พี ที่ สอง ออกอากาศวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ต้นหลิวฝ่าฝืนคำสั่งพ่อ ขอเก็บช่วงเวลาดีๆ กับบีเวอร์ ที่หอพักของไต้ฝุ่น รับบทโดยต้นหลิวเมธาพัฒน์ เกิดปัญหาไฟดับบ่อย ต้นฟ้าซึ่งรับบทโดยบีเวอร์ พรรษพล จึงได้ชวนไต้ฝุ่นให้ไปนอนที่หอพักของตัวเอง และแนะนำให้หาหอพักใหม่ ไต้ฝุ่นไม่กล้าตัดสินใจ กลัวจะถูกพ่อดุ ต้นฟ้าจึงอาสาช่วยพูดกับพ่อให้ ไต้ฝุ่นแปลกใจที่พ่อไม่ว่าอะไร แต่ไม่ทันไรพ่อก็เรียกไต้ฝุ่นไปหา พร้อมกับต่อว่าทันทีที่รู้ว่าไต้ฝุ่นเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับต้นฟ้าอีกครั้ง และโทษว่าไต้ฝุ่นคือต้นเหตุที่ทำให้พี่สาวอย่างทอฝันต้องตาย พร้อมได้สั่งให้ไต้ฝุ่นเลิกยุ่งเกี่ยวกับต้นฟ้าอย่างเด็ดขาด ไต้ฝุ่นอยากเก็บช่วงเวลาดีๆ ที่ได้เจอกับต้นฟ้าอีกครั้ง โดยขอให้ต้นฟ้าพาไปเที่ยว เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้ในซีรีส์ Fourever You Project Part สอง Beside the Sky อี พี ที่ สอง ออกอากาศวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และสามารถรับชมเวอร์ชัน Uncut บนแอป WeTV ที่เดียว